ออนไลน์อยากมีโลโก้ช่อง เพจ หรือว่าแบรนด์ของตัวเอง ถึงไม่มีพื้นฐานคุณก็สามารถที่จะทำเองได้ โดยใช้ชื่อแบรนด์ของคุณ หรือว่าชื่อตัวของคุณมาทำโลโก้ คุณนางจะใช้แอปพลิเคชันนะ Picart ในการทำนะคะ อยากรู้นะ มาดูวิธีการทำโลโก้แบบสวยๆ มีสไตล์กันเลยค่ะ อันดับแรกให้คุณไปเลือกสีตัวหนังสือของคุณนะคะ ดูตามสีธีมเพจเลยค่ะว่าคุณต้องการที่จะให้ตัวหนังสือของคุณสีประมาณไหน ก็ให้ปกติคุณนางจะใช้แอปพลิเคชัน Pinterest ในการหาเป็น background นะคะ ก็คุณก็ไปเลือกที่ตามที่คุณชอบเลยค่ะ พอคุณเลือก background มาเรียบร้อยแล้วก็จะหา background หลายๆ background เข้ามาไว้นะ ในกรณีว่าคุณเปลี่ยนใจ บางทีมันทำมาแล้วอาจจะไม่สวยนะ เสร็จแล้วก็ให้มาที่แอปพลิเคชัน Picart ค่ะ กดมาที่ตัว บวกนะคะ ข้างล่างสีม่วงนะ แล้วก็มาที่อะไรคะ ข้างล่างสุดตรงนี้นะคะ เป็นภาพพื้นหลังสำหรับทำภาพ พี เอ็น จี นะ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะไปพิมพ์ชื่อแบรนด์ของคุณหรือว่าชื่อคุณนะ คุณนางจะไปที่ข้อความนะตัวทีนะ แล้วคุณนางจะเขียนคำว่าครูนางแล้วกันนะ อ่า ติ๊กถูกนะ แล้วครูนางก็จะหาตัวหนังสือเนาะ ที่ชอบเอาตัวนี้แล้วกันเอาที่คิดตัวนี้นะคะ อ่ะคุณนางมาวางไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วคุณนางจะเขียนคำว่านางอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปตัวทีเหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้นะ ติ๊กถูกค่ะ ก็วางไว้จัด ในกรณีที่เราชอบตัวเขียนนะ แต่จริงๆแล้วทำนะคะ การทำเป็นตัวใหญ่เนี่ย มันก็จะสวยดีนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า เพจของคุณนะคะ หรือว่าบุคลิกของคุณเนี่ยมันเป็นประมาณไหนเนาะ ก็ลองเลือกให้มันเข้ากับตัวคุณ ทีนี้เราจะมาทำการใส่สีนะคะ คุณนางจะกดไปที่คำว่าครูนะ คุณนางใส่สีก่อนนะนะ ก็ไปที่สีค่ะ แล้วก็ไปที่อ่าพื้นผิว แต่ปกติอะนะคะแอปพลิเคชันเขาจะมีสีให้เราเลือก แต่ว่าคุณนางไม่ชอบสีพวกนี้ คุณนางจะไปที่พื้นผิวนะ แล้วก็จะไปที่ background ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพ เห็นไหมคะ คุณนางจะมีภาพเยอะแยะเลยนะ ในการทำนะ คุณนางก็จะมาที่เอ่อ เอาตัวนี้แล้วกันนะทางคุณนางโอเค สวยเลยนะ ชอบค่ะ คุณนาง ปกติธีมของคุณนางมันจะเป็นสีออกชมพูไง คุณนางจะใช้สีนี้แล้วกันนะ พื้นผิวค่ะ รูปภาพเหมือนเดิมเนาะใช้ตัวเนี้ยนะ ที่คุณนางชอบแบบนี้มันจะมีนะคะว่ามันจะมีการเล่นลูกสีเนาะนะในตัวหนังสือของเรามันจะทำให้ตัวหนังสือของเรามันดูสวยแปลกตาดีตอนนี้เราจะมาอาจจะมีการใส่นะคะ เป็น ลายเส้นนะหรือว่าเป็นขอบของตัวหนังสือมาที่ตัวทีค่ะภาพวาดตรงนี้นะ คุณนางจะใส่ใส่สีขาวแล้วกันนะมันจะได้เห็นชัดนิดนึงนะ อันนี้ก็คือความความหนาความบางของมันแล้วแต่เรานะคะ คุณนางชอบบางๆนะประมาณนี้นะเหมือนเดิมค่ะไปที่ลายเส้นที่ว่าใส่สีขาวนะ ขนาดก็ให้มันเท่ากันนะ ดูแล้วรู้สึกว่ามันจะจืดไปนะคะคราวนี้คุณนางก็จะใช้ในเรื่องของสติกเกอร์นะของตกแต่งเข้ามาช่วยทำให้ตัวหนังสือคุณนางเนี่ยมันดูสวยมากขึ้น คุณนางจะไปเลือกนะเป็นพื้นนะสีทองเข้ามาเป็นพื้นหลังให้คุณนาง กันนะเป็นพื้นสีทอง โอเคนะ คราวนี้คุณนางต้องการที่จะเอา ตัวหนังสือไว้ข้างบนนะคะของ พื้นสีทองคุณนางทำยังไงก็กดไปที่ตัวหนังสือค่ะ แล้วก็กดไปที่ layer ข้างบนนะคะกดคำทำสำเนานะคะ มันจะมีสำเนาให้ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่ะ คำว่านางเหมือนกันนะทำเหมือนเดิมค่ะไปที่ layer ทำสำเนานะคะ อ่ะแต่ตัวข้างล่างนี้คุณนางก็จะลบไป อ่ะก็จัดตัวหนังสือนิดนึงนะจัดโลโก้โลโก้คุณนางจะเอาประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของโลโก้ตัวนี้นะคะถ้าเราต้องการจะใส่ขอบเราก็สามารถทำได้เช่นกันไปที่คำว่าขอบถ้าเราต้องการให้ให้มันเด่นชัดขึ้นมาก็แล้วแต่เราเนาะใส่สีนะ นะเป็นอาจจะเป็นสีขาวเหมือนเดิมเนี่ยค่ะน้องก็จะประมาณนี้นะ โอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแค่นี้เราก็จะได้อะไรคะเป็นโลโก้สวยๆเป็นสไตล์ตัวหนังสือของเราเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องมีขอบข้างหลังนะหรือบางครั้งเราต้องการที่จะมาเสริมเติมแต่งนิดนึงแต่ว่าอย่าให้เยอะนะ แล้วก็คุณอาจจะกดคำว่านำไปใช้นะคะ แล้วก็ถัดไปแล้วก็ทำการเซฟค่ะ
เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ แค่นี้คุณจะได้มีโลโก้สวยๆนะคะ โชว์ในโลกออนไลน์ ถ้าว่าคลิปนี้นะคะมันมีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้คุณนางด้วย คุณนางเทนคนและเพจสื่อออนไลน์ สวัสดีค่ะ